เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมและยังอยู่กับน้องเอลลอยแห่ง Horizon Zero Dawn ครับ <laughs> โอ้โห อย่างเหมือนแล้วครับนะคุณผู้ชม เออมันแล้วมาถือธนูนะ โอ้โห หัวส้มเหมือนกันเลยครับ นะ เอาว่ะ โอเค คุณผู้ชมครับ part นี้อย่างที่บอกไปครับนะ ก็คือเราจะลองเอาธนูเนี่ย มาใช้กันซะหน่อยครับนะ มันน่าจะอารมณ์เดียวกับ sniper แน่นอนครับคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยธนูมันจะมีวิธีแต่งอยู่ สอง แบบครับ นั่นคือ hip fire กับการเล็งยิงไกลนะครับนะ เพราะฉะนั้นใน hip fire น่าจะไม่รอดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นยิงไกลซะดีกว่านะครับนะคุณผู้ชม โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมใส่อะไรไปบ้างครับ Let's go เลยสำหรับใครที่มองหาการเติมเกมอย่างคุ้มค่า ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกมที่ดีที่สุด รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมาแล้วมากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และตอนนี้ Delta Force ก็สามารถเติมผ่าน Gas Top Up ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ มีทั้งแพลตฟอร์ม Steam และ Garena นะครับ รวมถึง mobile ด้วยนะครับ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมเกมได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ โอเค คุณผู้ชมครับ ในส่วนแรกครับ Stabilizer ครับ คุณผู้ชมใส่เป็นเอ่อ Compound Bow Stable Pro ครับนะ มันจะเพิ่ม Stability แล้วก็ Handling ครับ อย่างละครึ่งนะ ส่วน Grip ครับ ใส่เป็น Compound Bow Balance Grip ครับ คุณผู้ชม จะเพิ่ม Stability แล้วก็ Handling ครับนะ อย่างละครึ่งเลยว่ะ ส่วน Arrow Range ครับ มันก็มีอยู่อันเดียวนะ คุณผู้ชม มันเพิ่มระยะในการยิงแล้วก็ความไวของเอ่อตัวลูกดอกธนูนะครับ แล้วก็ Reload Speed เพิ่มมาขีดหนึ่งครับ เออ ส่วน String ครับคุณผู้ชม มันมีอันเดียวเหมือนกันครับนะ เพิ่มระยะแล้วก็ความไวของลูกดอกธนูครับ แล้วก็การขึ้นลำในการเล็งครับนะ มันจะไวมาก ส่วน bow limb ครับ ใส่เป็น Compound Bow Heavy Limb ครับคุณผู้ชม เพิ่ม Stability แล้วก็ Aim Down Sight Sprint นะครับ ไม่ใช่ Speed นะคุณผู้ชม มันน่าจะเอ่อออกแนว Footwork ได้ว่องไวและเอ่ออิสระมากขึ้นนะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ส่วนตัว scope ก็มีอันเดียวเหมือนกันครับนะคุณผู้ชม จริงๆแล้วตัวธนูมันก็มีของแต่งอยู่ไม่กี่อย่างนะครับนะ มันก็จะเล่นเหมือนๆกันแหละครับนะ แต่มันจะมีอยู่ก็คือสไตล์ hip fire ครับ stat ที่มันได้มาถ้าเราใส่ไป hip fire เนี่ย แล้วไม่ใส่ตัวกล้องเนี่ย มันจะเพิ่มมาเป็น แปดสิบเก้า คุณผู้ชม สายวิ่งยิงอะไรประมาณนั้นนะครับนะ ตัว damage ก็โอ้โหแรงโคตรอ่ะ ผมบอกเลยนะ แรงกว่า snipe บางกระบอกอีกครับ <laughs> เออ แล้วยิงไกลอยู่นะ โอ้โห สี่สิบแปด เมตร แต่ข้อเสียคือ fire rate ของเขาเนี่ยมันแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เองครับนะ มันก็อะไรที่จะค่อนข้างจะช้ามากๆครับคุณผู้ชมนะ มันก็เหมือน snipe แหละนะ เออ โอเค เอาว่ะ สวยเหมือนกันนะ เออ จัดไปครับ ลุย เออวิได้อยู่ คือเล็งปุ๊บแล้วกดยิงนี่คือเป้าตรงหัวเลยเหรอเฮ้ยมันจะเถื่อนเกินคือเล็งแค่เนี้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ โกงเกินจริงปะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆดิ เล็งไปตรงนู้นครับคุณผู้ชมนะผมเล็งที่หัวนะถ้าคุณผู้ชมไม่เห็นเดี๋ยวผมจะซูมให้ครับ เดี๋ยวนะกดกั้นหายใจก่อนเออ แล้วกดเล็งครับมีตรงหัวไหมวะ อุ้ย ตรงมากเลยนะเออแต่เราต้องยิงย้อยๆหน่อยครับคุณผู้ชมนะเล็งเผื่อไว้ครับ ตุ้งโอ้โห โคตรแรงเลยว่ะ เอาเรื่อง เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะถ้าเราวิ่งยิงใช่ไหม เออ แต่แค่ว่ามันอาจจะไม่แม่นครับเพราะว่า accuracy เรา ยี่สิบ กว่าเองนะ โอ้โหสุดจัดว่ะเป้าในท่าให้โดนแล้วก็เล็งยิงครับ โอ้โหมันตรงเป๊ะเลยว่ะเกินอะบอกเลย สองนัดไกลๆครับเข้าอกตายเลยครับคุณผู้ชมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูสนามจริงกันว่าธนูคันนี้เนี่ยมันจะสู้กับปืนกลในสนามได้ปะวะ <laughs> Let's go เลยครับ เอาว่ะคุณผู้ชม trend line ครับนะน่าจะเป็นข้อดีของเราน่าจะได้แลกครับบอกเลย ฟึบเข้าไปโอเคไม่มีไรมีแต่เพื่อน นี่ไงเอาดิ เอาดิเอาสิเรียบร้อยครับหนึ่งศพเป็นของเรา โอ้โหมีแต่ควันว่ะโอ้โหนี่ก็ยิงอะไรขนาดนี้พ่อหนุ่มเก็บกดหรือไงโอ้โห โอ้โหรถถังคันมันเริ่มเลยโอ้โหเวนเอ้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะหุ้ยอยู่ข้างหลัง โอ้โห มาไงวะ เพื่อนเอออย่าหนีดิ โอ้โหกูไม่น่าฟื้นขึ้นมาเลย โอ้โห นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอาดิ ไม่เอา โอ้โห กูโดนตัวนี้ เวรจริงๆมองไม่เห็นอีกแล้ว ไปก่อน เอาเอา ปาไปก่อนมัวตัวมัวตัวตอนนี้บอกเลย เฮ้ยอะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับ โอ้โห กูคลิกจัดบอกเลย <laughs> เวยเนยคิวไปสองตัวเอง ไปครับลุยคุณผู้ชมวิ่งครับผมเดี๋ยวเหมือนจะเห็นโอ้โห ไม่มีใครไม่มีใครตรงนี้ไม่มีใคร ฟึบ ม้วนอะไรเหรอม้วนอะไรเหรอ นี่แน่นี่แน่ตุยดิครับตุยดิครับ โอเคปักหมุดไว้ตรงนี้ วิ่งอ้อมครับวิ่งอ้อม ฟึบ โอเคไม่มีใคร อย่าวิ่งเลยก็แล้วกันเดี๋ยวสลิงขาดครับ มีใครอีกปะล่ะมีใครอีกปะล่ะตรงเนี้ย ไม่มีเลยเหรอ อย่าบอกนะว่าเขาบุกกันหมดแล้ว บี สอง บี สอง กำลังแย่
Allied forces are clearing objective Bravo two.
โอเค เล็งโอ้โหเพื่อนเอาไปกินอีกแล้ววะ อุ้ยเดี๋ยว โอ้โหวิ่งมาตอนไหนวะ เอาวะ เหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็น เหมือนจะเห็น เหมือนจะเห็น โอ้โหยิงไม่โดน เวรจริงๆ อยู่ไหนวะโผล่วะ โผล่มา สักตัวโผล่มาสักตัว
Allied forces are increasing objective Bravo one.
โอ้โหเดี๋ยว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  คือมันโผล่โผล่โผล่มองไม่เห็นเลยว่ะมองไม่ทันด้วย นี่ไง เข้าหัวไหมล่ะ เข้าหัวไหมล่ะเออเอาสักตัวโอ้โหยิงตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งกูจะบ้า เอาว่ะผมคิดว่ามุมนี้น่าจะเป็นมุมดีของเรานะคุณผู้ชม คิดว่านะ เออถ้าไม่มีใครวิ่งมานะ นี่แน่ ชิบหายแล้วหืมนัดแรกไม่ตายได้ไงวะ เกือบแล้วดีมันไม่เห็นด้วยนะ <laughs> เอาว่ะเอาแอสซาวมาธนูสไนนี่มันก็แปลกๆเหมือนกันนะ โอ้อยู่ในเต็มเลยอยู่ในเต็มเลย เดี๋ยวนะ มันน่ามีเลเซอร์กันนะอย่างที่บอกครับ มันน่าจะชี้เป้าให้เราได้ง่ายขึ้นครับนะ ทางซ้ายทางซ้ายเหรอทางซ้ายเหรอโอ้โหมันลงไปนอนก่อนไม่ใช่สิมันลงไปหมอบเหรอ โอ้โหล่อตัวไปแล้วหนุ่ม damage ร้อยนี่มันควรจะต้องแบบทีเดียวน็อกเลยป่ะวะคุณผู้ชมนะ นี่แน่นี่แน่เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ นี่ไง เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนจริงเฮ้ย <laughs> เออเอาเอาเรียบร้อยโอ้โหเพื่อนเพื่อนเอาไปกินอีกเวนเวนแท้ เฮ้ย รู้สึกอึดอัดจัดว่ะนะบอกตรงเลยคุณผู้ชม นี่ไงโดนดิโดนดิโดนดิ หมอบทำไมเหรอหมอบทำไมเหรอ
The enemy is more than halfway depleted.
หมอบทำไมเหรอ
Keep guarding the sector.
หมอบทำไมเห รอ หมอบทำไมเหรอโห เห็นเห็นตรงนั้นเห็นเห็น ไม่โดนว่ะ นี่แน่ โอ้โหชิบหายเหลืออีกสี่นัด คือจะยิงใครก่อนดีวะ ไหนเอ่ย อยู่ตรงนู้นเต็มเลยผมว่านะ
Allied forces are engaging.
จะบอกว่ามันก็ยิงยากเอาเรื่องเหมือนกันนะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับนะบอกเลย อ่ะเดี๋ยวนะเราจะวิ่งกลับมาทำไมวะ <laughs> โอ้โหจะรั่วครับนะตอนนี้ มาดิโผล่มาสักตัวดิวะ มีปะล่ะ อยู่กันเยอะเลยตรงนั้นน่ะ นี่แน่เข้าหัวดิครับผม รู้จักนายพรานปะรู้จักนายพรานปะพ่อหนุ่ม <laughs> เออจังหวะถ้าจังหวะมันได้มันก็ได้นะ บอกเลยจังหวะมันได้มันก็ได้ครับจังหวะมันได้มันก็ได้ครับ โอ้โหยืนยิงฟรีๆยืนยิงฟรีๆหัวแตกดิครับเออ เอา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  เดี๋ยวปาลงไปก่อนไม่รู้มีใครอยู่เปล่าอ้าวมองหน้า มองหน้าทำไมเหรอมองหน้าทำไมเหรอ <laughs> มองหน้าทำไมเหรอ ยิงดีนักยิงดีนักอือ
Allied forces are clearing objective Bravo two.
นี่แน่นี่แน่ ตุย ตุยดิครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีดกลับดีดกลับอุ้ยโอ้โห มันส่งพวกมาเก็บว่ะ เอาว่ะคุณผู้ชมผมว่ามุมนี้น่าจะเอาเรื่องอยู่นะบนหลังคาเนี่ยรอเลย รอแล้วหวดรอแล้วหวด รอแล้วหวดโอ้โหชิบหายไม่โดนหรือไงวะโอ้โหเว้ยเนย นี่แน่ นี่แน่เออขาขาดไปล่ะ ไอตัวที่นอนอยู่รอดไม่ได้ไงวะนี่ขอเก็บตกหน่อยโอ้โหเพื่อนเพื่อนเอาไปกินอีกแล้ว นอนเหรอนอนเหรอนอนเหรอ นอนเหรอโอ้โห เวททำไมไม่โดนเออ นี่แน่ โคตรเยอะเลยเรียบร้อย ยิงยับ ยิงยับ ยิงยับเข้าหัวเลยครับ โอ้โห
Enemy has taken objective Charlie.
อยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ยโอ้โห นี่แน่นี่แน่เอวเอวขาดไหมหืม ชิบหายชิบหายแล้วเดี๋ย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 ว อยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ ปาไปก่อนเออ มีไหมล่ะ มีไหมล่ะ เข้าเมื่อไหร่รถ เข้าเมื่อไหร่พี่อ้วน นี่ไงพี่อ้วนโอ้โหเดี๋ยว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  เวรแล้วไงเวรแล้วไงเหลือสองนัด
Copy. Vehicle drop to target location.
มีปะมีปะ โอ้คือใจต้องนิ่งมากเลยเล่นธนูเนี่ย ลนลานแบบนี้ไม่ไหวครับ โอ้โหอย่างเยอะเลยยิงเขาไม่ตายว่าบ้าเอ้ย มีปะล่ะ มีก็มีก็โผล่มา แล้วสุดท้ายขอตัววะ เดี๋ยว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  นี่เนี่ยชิบหายไม่โดนเลยโอ้โห ไอ้ไวเลยครับ
Strategic beacon deployed.
โอ้โดนยึดอย่างไวโดนยึดอย่างไวโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการสู้ที่รู้สึกอึดอัดแล้วก็
The new world.
<laughs> ตลกตัวเองว่ะเออเว้ย เรียบร้อยครับเสร็จไปอีกหนึ่งเข้าหัวมันอยู่ตรงนั้นแหละคุณผู้ชมนะ
We cannot lose this critical objective.
ปาไปเลย ปาใส่ฟ้าไปก่อนไม่รู้โดนเปล่า นี่เนี่ยโอ้โหไม่หลบ เวยเอ้ย มีอีกไหมเนี่ย เพื่อนเอาไปเก็บหมดเลยวะ โอ้มองไม่ทันเลยเว้ยอะไรเป็นไร มองไม่ทันเลย นี่แน่ นี่แน่โอ้ผ่านผ่านตัวไปนิดนึงผ่านตัวไปนิดนึง นี่แน่เรียบร้อยครับ ให้ตายเหอะ อึดอัดแท้ว่ะ ไปครับลุยต่อ วิ่งยิงมันเลยดีไหมเอออยากจะวิ่งยิงกันนะ ปึ๊บ กลับที่เดิม โหแทบตุยครับ เดี๋ยวไปเก็บลูกดอกก่อน โอ้โห กู
Forces are engaging at objective Delta one.
วิ่งมาให้เขาเหยียบ นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยครับ โอ้โหหมอบหมอบเหรอหมอบเหรอ หมอบเหรอหมอบเหรอมาดิมามาดิมาหมอบเหรอ ด้วยความโมโหโผล่มา โผล่มาอีหนู แน่แน่เห็นนะเห็นนะอยู่แถวนี้ใช่ไหม หมอบเหรอหมอบเหรอโอ้โหมันล้อหลอก พอมันรู้ว่ามีเพื่อนมามันโผล่ขึ้นมายิงเลยโอ้โห รู้เยอะนะเราอะ
Forces have taken full control of objective Delta.
นี่แน่มาดิมาดิ อยู่ไหนวะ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  เห็นหัวนะตรงนั้นอะ โผล่ขึ้นมาหลังคาเด็กเฮ้ยใครวิ่งผ่านหน้าวะเมื่อกี้โอ้โหชิบหาย ไปจ้าไปจ้า โอ้โห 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 โอ้โหบางทีก็หมั่นเขี้ยวนะอยากจะเอาปืนมาสาดชาวบ้านเขาเหมือนกันครับ เออ เพื่อนทิ้งว่ะ ทลายโจรครับ ทลายลังโจร ฟึบ หมอบ อยู่ไหนวะ โอ๊ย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 
Artillery barrage ready.
นี่แน่นี่แน่มันไส้โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหกูจะยิงโอ้โห อยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ตรงนู้น ตายแล้ว เอาว่ะเราต้านไว้ได้นะแบบเนี้ย ทำเป็นเล่นไปครับลุยเลย นี่แน่ปาหมุดไปก่อนหมุดสายฟ้า
Delta two.
จริงๆมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะไอ้หมุดเนี่ย โอเคปักหมุดไปตรงนี้ก่อน จัดไปครับ ค่อยๆคานไป ค่อยคานไป มีปะล่ะ มีปะล่ะ รอใจนิ่งๆใจ ใจนิ่งๆครับผม ใจนิ่งๆครับโอ้ย โอ้ยถ้าเมื่อกี้โดนหัวมันนะคือแบบ perfect มากเลย เพิ่มเลยให้ไวครับไปครับ ไปต่อไปต่อ
Copy.
กลัวที่ไหนล่ะ โผล่มาเลย
Vehicle drop to target location.
โอ้เอ้ยไม่มีเลยเหรอแถวเนี้ย จริงปะเนี่ย ไปนู้นก็หมดแล้วนี่หว่าอุ้ยอุ้ยมันหลอก โอ้โห ใครทิ้งว่ะ โอ้โห ไม่มีใครตายเลยเหรอ
Copy. Vehicle drop to target location.
ฟึบ ข้างบนข้างบนอย่าหนี ข้างบนอย่าหนีเข้าหัวโอ้โหสนุกปักหัวเลยโอ้โหมันเห็นได้ไงวะ โอ้ยผมนึกว่าตัวนู้นยิง โอ้ย
Smoke screen incoming.
หมอมาเร็วๆกำลังเพลินเลยเข้ามือแล้วเนี่ย โอ้โหวิ่งมาตายไอ้บ้า เฮ้ยใครทิ้งวะโอ้โหชนะว่ะคุณผู้ชม
Defensive position
โอ้โหมันมาเข้ามืออะไรตอนหลังวะ
accomplished.
โอ้แบบว่าตอนยิงแล้วแบบว่าเขาเรียกอะไรนะลูกดอกธนูมันปักเลยอะโอ้โห เถื่อนเกิน เอาว่ะเฮ้ยผมคิวไปกี่ตัววะผมอยากรู้มากเลยวะรู้สึกแบบว่าคิวน้อยๆอยู่นะ เฮ้ยยี่สิบแปดตัวเลยเหรอกระธนูเนี่ยนะโอ้โห ทำเป็นเล่นไปครับ มาเข้าฝักไอตอนท้ายเกมนะเวรจริงๆ โอเคครับคุณผู้ชมก็ผ่านพ้นกันไปนะครับนะสำหรับเอ่อ compound bow นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าขนาดแต่งให้มันแบบว่ายิงระยะไกลนะยังยิงยากขนาดนี้ครับแล้วถ้าแต่งเป็นแนว hip fire เนี่ยวิ่งไล่ยิงชาวบ้านมันจะไปทันอะไรวะเออแต่ก็ไม่แน่นะครับเล่นไปเรื่อยๆแล้วอาจจะชินก็ได้ครับนะเมื่อกี้ครับผมมาเข้ามือตอนท้ายๆนะคุณผู้ชมจังหวะมันได้ครับเหมือนเริ่มจับจังหวะมันถูกครับอาจจะต้องลองไปฝึกอีกสักนิดนึงนะครับนะคุณผู้ชมเออเขาสนุกดีเหมือนกันครับพอเวลายิงแล้วลูกธนูมันปักตัวศัตรูนะครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่สะใจจัดเลยวะ <laughs> เหมือนคนโรคจิตอะบอกเลยเออโอเค part นี้เดี๋ยวคงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ see you soon every day ครับ